นอนโกนไม่เกรงใจใครเลยนะ รู้ไหมเนี่ยว่าต้มดอกหูเสียงคนเข้าสุก โอ้ยแม่พูดเสียงดัง ต้มอ่ะหนวกหูเสียงกลเข้าสุกอ่ะ เข้าสุกกลเสียงดังดู ยังกลต่ออีก โอ้ นอนกลเสียงดัง ดู นอนกลเสียงดังข้าวสุกเอ้ย ดู ต้มมองเนี่ย เกรงใจต้มบ้างเถอะ เกรงใจต้มบ้าง ต้มบอกหนวกหูมากเลยคนอะไรนอนกลดังขนาดนี้ แมวอะไรนอนกลดังขนาดนี้ใช่ไหมต้ม ใช่ไหม โอ้ นอนกลเสียงดังอะไรขนาดนั้นข้าวสุก ฮะ เอาเอาเข้าไปสิเอาไปสิ อ่ะ อาปากกล ข้าวต้ม ต้ม ต้มสงสัยเหรอลูกฮะ ต้มสงสัยข้าวสุกนอนกลเสียงดังเหรอลูกเหรอ โอ้ย แม่แม่จะกวนทำไมแม่ แม่จะกวนทำไม ใช่ไหม ก็กวนเสียงดังซะขนาดนั้นอ่ะอ่าแล้วพูดเสียงดังก็ไม่ตื่นอีก ตึงตึง ตึงตึง มีของมาส่ง ตึงตึงเร็วๆ ตื่นเร็วๆอ่าตื่น อืมมีขนมมาส่งมีอาหารมาส่งเร็วๆ เร็วๆไปดูซิว่ามีอะไรมาส่ง ของเราโดยตรงเลยเนี่ยมาดูซิมีอะไรมาส่ง จะดูไหมดูไหม ไปดูกันเร็ว มีของมาส่งนะคะ ข้าวตังจองเลย ข้าวตังจองเลย ข้าวสวยมาไหม ข้าวสวยมาไหมข้าวตังจอง ข้าวตังจองแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเปิดกล่องกันมาเปิดกล่องกันมา มาแกะกล่องกันนะคะ ว่ามีอะไรนะคะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวข้าวเหนียวแป๊บนึงลูกแป๊บเหนียวแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับข้าวเหนียวครับ แกะกล่องกันนะคะว่ามีอะไรในนี้ อึบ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  อ่าฮือ โอ้โห เยอะมากเลย มีหมอนด้วยนี่ก็แถมหมอนมาให้ สวยจัง เอ้าป้ากวย ป้ากวยลงไปซะแล้วป้ากวยจอง อาหารเปียกนะคะ อาหารเปียกจากคุณแม่ต้อยนะคะ คุณแม่ต้อยส่งอาหารเปียกมาให้กับ ข้าวสุกนะคะข้าวสุกแล้วก็น้องๆนะคะ นะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ต้อยมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ต้อยมากๆเลยนะคะที่ส่งอาหารมาให้น้องๆเยอะเลยค่ะ ข้าวเหนียวรับมอบคนแรกเลยนะคะ <laughs> ส่วนข้าวสุกหลับ ครับผมข้าวสุกหลับครับมีทั้งหมดสิบกล่องนะคะ ทั้งหมดสิบกล่องนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ต้อยมากๆเลยนะคะขอให้คุณแม่ต้อยมีความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะดู ผมจองครับ ผมจองครับส่วนเจ้าของให้ไปดูเจ้าของเจ้าของอาหารเปียกนะคะคุณแม่ต้อยส่งมาให้ข้าวสุกนะคะแล้วก็น้องๆด้วยค่ะไปดูข้าวสุกกัน ข้าวสุกไม่รู้ไม่ชี้อะไรทั้งนั้นเลยครับ นอนอย่างเดียวครับ หลับครับพักผ่อนกายาครับ โอ้โหอาหารมาส่งเพียบเลยข้าวสุกเอ้ย ข้าวสุกอาหารมาส่งเพียบเลย จากคุณแม่ต้อยลูกรู้เรื่องไหมเนี่ยหลับอ้าปากหวอเลยลูก อ้าปากหวอเลย โอ้โหกลก็ดังด้วย กลเสียงดัง อืม หนูมาฉีดวัคซีนค่ะ ข้าวสวยมาฉีดวัคซีนเหรอลูก วัคซีนรวมเข็มที่สามนะคะ คุณหมอตรวจร่างกายให้แล้วนะคะไม่มีอะไรนะปอดปกติหัวใจปกติทุกอย่างปกติหมดเลยนะคะ คนเก่งนะคะไม่มีอะไรแล้วนะคะ หนูมาตรวจร่างกายด้วยค่ะไม่มีอะไรนะคะหนูแข็งแรงดีนะคะ เอฟ ซี ไม่ต้องห่วงหนูแล้วนะ คนเก่ง มาหาหมอ นี่มา กลัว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 อ่าพี่คิมอุ้ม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 อุ้ม อืมไหนพี่คิมอุ้มนะลูกนะ อืมได้รู้ว่าพี่คิมอยู่ใกล้ๆคิมอยู่ใกล้ๆนะ กลับบ้านแล้วนะคะ ค่ะเสียง มีเสียงคิมเอามือแหย่ไปหาน้องหน่อยลูก น้องกลัว กลัว ทางนี้ค่ะลูกทางนี้ค่ะลูก เอ เอทางนี้ค่ะลูก อะตึ้ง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 แม่อยู่นี่ค่ะลูกโอ้ยโอ้ยดันมือแม่ใหญ่เลยดันมือแม่ใหญ่เลย อืม กลับบ้านนะลูกนะ ไป ครับ ครับ เอาอะไรลูกหิวข้าวแล้วใช่ไหม หืม หิวข้าวแล้วใช่ไหม หิวอาหารเปียกแล้วใช่ไหม ใช่ไหมลูก หืม ข้าวสุก ข้าวสุกครับ เขาดูข้าวสวยเดิน ข้าวสุกดูข้าวสวยเดิน โอ้สวยเดินน่ะลูก โอ้ดูข้าวสวยเดินหนูไม่เคยเห็นน้องเดินแบบนี้เหรอลูก น้องเดินไม่ได้เนี่ยน้องพยายามฝึกเดินเห็นไหมเนี่ยเออน้องพยายามฝึกเดินเนี่ยงั่ง ครับครับ ครับน้องพยายามฝึกเดินลูก ครับ หิวแล้วใช่ไหมอ๋อหิวข้าวหิวข้าวเหรอลูก หิวข้าว อ๋อหิวข้าว อืม หิวมากไหม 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 อ่าไม่ตอบ หิวมากไหม ยัง ยังไม่ตอบอีก เขาดูเขาดูเขาสวยเดิน เขาสวยเดิน หิวมากไหมหิวมากไหม มาก หิวมากใช่ไหม มาก จะกินแล้วใช่ไหม อ่ะไปโน่นแล้ว กินอาหารเม็ดแล้ว หิวแล้วใช่ไหม ไปเร็วไปกินกันกินอาหารเปียกกันนะ